ไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง ย่ำแรงย่ำแรงนะคะต้อนรับสู่เพจนะคะแม่คิงคอสตูมบ้าน SF พี่น้องโฮสพักไว้ถ้ากิน มือได้บ้างก็ได้โฮสมือได้บ่บ้างก็บ่ได้โฮสมือนี้อยู่บ้านพี่น้องเบิ้งพักนี่พักกินกับปนกับลาบนี่ มีสุสิ่งสุอย่าง นะคะตอนนี้ก็อยู่บ้าน
ผักปักตรงปักไต
นะคะเบิ้งแน่นี่บักมีนี่อันนี้ก็คือหำบักมีนะคะมีหำแล้วนะคะ
ต้มซุปด้วยเนาะ
โฮสบานนี่โฮสอันนี้ต้น
บอ
อย่าปากมันแห้งมีหน่อย
คนสิมาหลัก
ต้นนะว่าต้นบำรุง
สายเขียว
ต้นบำรุงบ่
สายเขียวยังวะ ดูบรรยากาศนะครับพี่น้องครับเบื้องหุ่น
เบิ่ง
โอ้
โฮสอันนี้แล้วก็สิจักหน่อยสิพา โฮสผักแล้วสิพาไปเกี่ยปลา จะพาไปให้แบบว่าอาหารปลาพี่น้องเลี้ยงปลาไว้บัดทาบ่มีแนวกินก็เอาเบ็ดไปใส่มาดามจุนแล้วมาใส่เบ็ด อันดูดูเด้
เห็ดปนปิ่งกิน
มันแรงอยู่แต่ว่าค่ะช่วงนี้ฝนบ่คันตกก็อาศัยหดน้ำ หดน้ำเพราะให้มันแบบว่า มีน้ำหล่อเลี้ยงว่ามันบ่แห้งบ่เซา
เก็บแล้วบักพริก
เอาพริกเก็บแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือแบบรดน้ำต้นไม้ก่อน เดี๋ยวสิพารดน้ำต้นไม้แล้วจักหน่อยสิพาอันมาดามจูนย่างไปทางอันสระหลังบ้านสระเลี้ยงปลาก่อนสิฮอดสระเลี้ยงปลาพี่น้องจะได้เห็นนั่น พื้นที่ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอม พันธุ์ใบเตยพี่น้อง เพิ่งเอาลงหลุมคุณพ่อเพิ่งเอาลงหลุมวางบ่ายๆนั่นก็
จักต้น
ได้80ต้น สั่งมา100ต้นแต่ว่าพื้นที่มันลงได้แค่80อันบัดที่นี่คุณพ่อเพิ่นก็เลยว่ายายสายไปยายสายแล้วก็ใส่สปริงเกอร์ ตอนนี้บ่ทันได้มีทุนซื้อ
สปริงเกอร์
อันบ่แม่นบ่ทันได้มีทุนซื้อ อันน้ำระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะรอก่อน ก็เลยแบบ
บอกคือจังหาสปอนเซอร์นี่เนาะ
<laughs> บ่ได้หาเด้อ นะครับพี่น้อง รดน้ำผักที่บ้านนะคะ ก็สิเป็นสวนบักพร้าวสวนบักพริกพี่น้อง นั่นล่ะอันนี้คือวันว่างเนาะ
ผู้ใดว่างๆผู้ใดพวกข่อยบ่เมื่อยพวกข่อยก็ร่วมโตกันนะครับพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำ
บางเทื่อกับบ้านสร้างแนกบางเทื่อกับบ้าน แม่คิงนะคะเพื่อกับบ้านนี้ลุยค่ะ ถึงข่อยบ่ได้เต้นคือเก่าแต่ข่อยกลับไปคือเก่า อาหารปลาลูก
เอา ลูกชายกับมาเป็น
ผู้ใดต้มปลาแดก
ลูกชายกับมาให้กำลัง
เจ้าบ่แม่ต้มปลาแดก
บัว อุ๊ย ไปแม่
เอียง
ฉันอันอุ่นให้กินไว้
โอ้ย
เร็วๆ
ล่าสุดหลังบ้าน
ไปจ้า
นะคะเดี๋ยวอีกสักหน่อยสิไปเกียร์ปลากัน นะคะเดี๋ยวรดน้ำผักเสร็จก่อน นะจ๊ะ
อันนี้ต้นมะเฟืองมะเฟือง
มะเฟื
เฟืองหวาน
อง
เอาปล่อยน้ำใส่งานนี่ไว้ พามาดามจูนเป็น ไปเกี่ยป่ามา ยางมา เตาถ่านกันด้วย คุณพ่อยังอยู่เสียงอยู่นะคะ
เตาถ่าน อุ้ยบรรยากาศแบบดี
มาเป่าคอ
แตงโมฉ่ำๆ
พ่อมัน พี่น้องเบิ่งว่ามันกิน
นี่พี่น้องค่ะ สายยาง ยืนไปเลย
ต้นไงคนอีกจะ3-4 ปีเนาะ เฮ็ดเถียงกวมไปนี่นะเฮ็ดศาลากวมไป ต้อง
มาแม่นเฮ็ดสะพาน
เฮ็ดสะพานกวมไป
ความไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอาบ้านทรงไทยมาใส่หลังจากหลังหนึ่งผีทั้งหลังผี
อาจารย์บอก
เอาจอเขาก็ต่อไฟมาบัดนี้แม่ นะคะต่อไฟมาแล้วเขาก็สิเฮ็ด
มองนั่งดื่มบอก
หม่องนั่งดื่มเก๋ๆลำชานะคะ แต่ปกติถ้าจะปลูกต้นมะพร้าวที่ราชบุรีเนี่ยเขาเจ้าจะทำเป็นคลองน้ำนะครับพี่น้องคะ
มากินพวกกัน
จะเป็นคลองขุดน้ำเลย มี ผมเดมาแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มา
นู่นมีแต่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
นี่
กำลังมา บรรยากาศนะคะตะเวนกำลังตกดิน5 โมง 6 โมง
มาแม่
ซาน่ะเลี้ยงยังวันนี้
สร้างกับมีป่าให้กันได้พาไปสร้างกัน
นี่เด้
สร้างเอ็มพันในลง เพิ่งเจาะใหม่ว่าในลง ว่าเนี่ยเอากับไผ่ไปปลูกเดี๋ยวจะพาแบบพี่น้องยางไปสาพุ่นน้ำสาพุ่นก็มีป่า
อันนี้จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับพี่น้อง บ่อปลาดุก แต่ทางคุณสิเป็นพวกปลาตะเพียนปลาอัน
แม่ ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลปลาตะเพียนปลานิลปลาไหล เลิศ
ไป
ปลา
ค่ะ
มีป่าบ่บุ
มี ตอนมาเกียร์ตะกี้มีบักหลายหนึ่ง มันก็สิใหญ่เบิดแล้วเนาะ เพิ่นมาตึกจักเทื่อแล้วบ่นี่ ฮะ
บ่ ถ้าได้มาตึกจักเทื่อ
เลี้ยงปลานะคะทุกคนค่ะ
หัวอาหารปลาใหญ่เด้อนี่เด้อ
ปลาอันก็ใหญ่แล้วล่ะ ดีนก็มาอยู่
อุ้ยเลิศ
นั่นดีนั่นดีอุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
นั่น
นั่นตัวบักใหญ่หนึ่ง จานนี้เอาห้าลงเท่าใดก็คือ
หวย เป็น10ถุงคุณได้ซื้อมานะ10ถุงพี่น้อง10ถุง
นั่นดี
แต่ว่า
อุ้ย โดดจวบจวบอยู่
กินลงไปมัน
มีอยู่นะคะ
มีสิ
ก็สิมีปลาจระเม็ด
แม่เออปลาจาระเม็ดก็มี
ปลาจระเม็ดที่ข่อยเคยมาเอามาเกี่ยตอนน้อยๆมีปลาจระเม็ดมีปลาตะเพียน
ที่ว่าถุงหนึ่งเขาเริ่มปล่อยลงแล้วนะเอาไปปล่อยหน้าไผ่บดีถุงหนึ่ง
เอามาแคม
เออเอาไปปล่อยหน้าแก้วไป
เดี๋ยวสื่อนะ
เออเอาลงบ่เบิดพี่น้องลืมก็เลยว่า
เขาลืม
อ่อนอัน ให้แคมปัดว่าเอาเป็นปล่อยหน้าพ่อใหญ่เด้อลูกว่าซั่นเริ่มเอา
แต่จนป่าเหย้า
จนปลาเกือบแม่นปลาตอนมันปลาบ่ตายแต่ว่ามันเหงา
แต่มันเหย้ามันตากแดด
<laughs> มันตากแดดเอาลงบ่เบิด ปลาก็มีเยอะอยู่นะคะได้
ง่าย ชินกับมือคนนำเด้อตอนน้อยๆนะ
งานเห็นบ่
แม่ไปมุมนั่นเออไปวานมุมนั่น เออ มึงที่ละพี่น้อง ถมแล้วนะคะตรงนี้จะตอนก่อนเป็นทีเลิกๆถมแล้ว ทีเป็นเฮือนหน่อย
เป็นแบบ
ชิวๆรับลมอากาศ
รอก่อน โอเคค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะอยู่ที่บ้านก็แบบว่า ว่างๆกับหาแนวเฮ็ดพี่น้องค่ะอันนี้ผ้ามาเกี่ยวปลากับผ้าหดน้ำต้นไม้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ